ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับการขายสินค้าออนไลน์อยู่ หรือธุรกิจในการที่ต้องสปอนเซอร์คนครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นวิดีโอที่เป็นประโยชน์ให้กับคุณมากเช่นเดียวกันนะครับ ที่เจอปัญหาการขายสินค้าไม่ได้นะครับชวนคนเข้าร่วมโอกาสในการทำธุรกิจไม่ได้นะครับ ความลับนี้นะครับไม่เคยบอกใครมาก่อนนะครับ คุณเคยเจอปัญหาใช่ไหมครับว่าวันนี้นะครับเข้าร่วมธุรกิจครั้งแรกนะครับ คุณเองจะเป็นคนหนึ่งที่ต้องสต็อกสินค้ากองเต็มบ้านนะครับ แต่ทำไมทำไมสินค้าตัวนั้นเป็นสินค้าที่รู้จักแต่ คนส่วนใหญ่ ขายไม่ได้เลยนะครับ เชื่อทั้งเชื่อครับ ผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ก็ ไม่สามารถที่จะขายสินค้าได้ในในครั้งแรกนะครับ ในครั้งแรกที่ร่วมธุรกิจไปแล้วนะครับ ผมแชร์ประสบประสบการณ์ว่าวันนี้นะครับ ขนาดสินค้าที่เป็นที่รู้จักที่โด่งดัง แต่ทำไมเราเองขายไม่ได้ นี่คือคำตอบครับ ในวิดีโอนี้จะเป็นคำตอบให้กับท่านที่มาฟังวิดีโอนี้ได้เช่นเดียวกัน นะครับ แม้กระทั่งที่การการที่เราจะเอ่ยปากชวนคนเข้าร่วมธุรกิจนะครับ หรือการที่จะให้เขาเนี่ยมาซื้อสินค้ากับเรา เขาก็ไม่ยอมที่จะซื้อกับสินค้ากับเรานะครับ จนเกิดปัญหาที่ขายสินค้าไม่ได้ ต้องเลิกทำธุรกิจไปนะครับ เป็นหนี้นะครับ ที่กู้หนี้ยืมสินมานะครับ จนทำให้เราเนี่ยนะครับประสบปัญหาที่ไม่สำเร็จในการทำธุรกิจมาก่อนนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็จะบอกว่า นะครับเทคนิคในการทำงานและแบ่งปันวิธีการในการที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ ผมเองครับชื่อนะคุณCHAIY NAPHATครับ เป็นที่ปรึกษาในส่วนการทำธุรกิจเครือข่ายนะครับ แล้วก็ธุรกิจออนไลน์ ในวิดีโอนี้ผมก็จะแบ่งปันวิธีการที่จะทำให้เราเองเนี่ยนะครับสามารถประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจออนไลน์และธุรกิจในส่วนของการสปอนเซอร์คน หรือธุรกิจเครือข่ายได้ คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมครับถ้าวันหนึ่งคุณไปเดินห้างตากแอร์เย็นๆเดินช้อปปิ้งนะครับจู่ๆก็มีพนักงานคนหนึ่งที่ไม่รู้จักเราเลย เราเองก็ไม่รู้จักเขาหรอกครับ แต่ ก็มาเสนอในส่วนของการบริการหรือขายสินค้าที่มีข้อเสนอที่ดีที่สุดนะครับ แต่เราคิดเสมอว่านะครับ เราเองก็ไม่อยากจะซื้อสินค้าตัวนั้นหรอกครับ เพราะเราเองก็ไม่รู้จักเขาคำตอบก็คือผมเองก็เป็นคนคนหนึ่งที่ ไม่ไม่ไม่ซื้อเลยปฏิเสธเลยว่าเราไม่อยากจะซื้อสินค้าของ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 เราเองนะครับ หรือว่าของคุณนั่นเองนะครับ <coughs> การที่เราเองเนี่ยเจอปัญหาเนี่ยนะครับ มันก็เป็นคนที่เรา ไปเจอคนแปลกหน้าแต่เราไม่รู้จัก นะครับ สุดท้ายแล้วเขาเราเองก็ไม่ซื้อสินค้า แต่จะทำยังไงนะครับ ข้อแตกต่างก็คือจะทำยังไงให้เราเนี่ยนะครับเป็นที่ยอมรับและคนหมู่มากทำให้เราเกิดการขายสินค้าได้ นั่นหมายความว่านะครับสินค้าตัวหนึ่งที่เราขายไปเนี่ยเป็นสินค้าที่โด่งดัง แต่เราเองไม่สามารถที่จะขายสินค้าได้ นะครับ มันมีวิธีการที่จะทำให้เราเนี่ยขายสินค้าอะไรได้บ้างนะครับ หรือทำให้เราเนี่ยขายสินค้าแบบดีดีดีนะครับ ก็หมายความว่าเหตุผลว่าวันนี้คนส่วนใหญ่ที่จะซื้อสินค้ากับเราเนี่ยนะครับคำตอบคือพวกเขาเนี่ยไม่รู้จักกับเรา เราเองเป็นคนหนึ่งที่รู้จักหรือเปล่า ถ้าดูวิดีโอของผมนี้นะครับคำตอบก็คือไม่รู้จักเลยที่มาดูวิดีโอของผมนะครับ ผมก็เลยแบ่งปันว่าถ้าวันนี้คุณเองไม่รู้จักใครนะครับ หรือจู่ๆมาขายสินค้าให้กับเรา เราก็ไม่ซื้อเหมือนกันนะครับ จนทำให้เราเนี่ยนะครับ ความลับนี้นะครับ จะเป็นทำให้เราเนี่ยสามารถขายสินค้าได้ ก็หมายความว่าทำอย่างไรให้คนหมู่มากเนี่ยนะครับ หรือว่าคนที่ไม่รู้จักที่คนแปลกหน้าเนี่ยมาซื้อสินค้าของเรา ดูวิดีโอนี้ให้จบนะครับ ทำอย่างไรนะครับ จะทำให้เราเนี่ยขายสินค้าแบบดีมากนะครับ นั่นคือเหตุผลที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับ เอาวิดีโอ เอาคำตอบจากวิดีโอนี้ไป ใช้ได้เช่นเดียวกัน ก็หมายความว่าถ้าผมอธิบายว่าถ้าวันนี้คุณเป็นดารานะครับ คุณ ทำอะไรก็แล้วแต่ แต่มีคนชอบเราดีไหมครับ นั่นคือเหตุผลครับ แนวทางก็คือหมายความว่าถ้าวันนี้นะครับ คุณสามารถสร้างตัวตนในบนโลกออนไลน์ขึ้นมา แล้วทำให้เราเนี่ยมีช่องทางในการติดตามเพิ่มขึ้น นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการทำยังไงก็ได้นะครับ ก็เหมือนกับดาราครับ ดาราออกอะไรมานะครับ เราก็ไปร่วมเขานะครับ แล้วก็ไปซื้อสินค้าจากเขา โดยการที่เราไม่รู้หรอกจะถูกหรือแพง ก็ต้องควักตังค์ซื้อเช่นเดียวกัน เหมือนกันครับ ถ้าวันนี้เราทำแบบนั้นได้ โอ้โห คิดดูครับ เราสามารถขายสินค้าอะไรก็ได้บนโลกใบนี้ให้กับคนที่เป็นคนแปลกหน้าที่มาติดตามของเรานั่นเอง นี่ครับ คือวิธีการที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถขายสินค้าได้ นะครับ วิธีการที่จะทำให้เราเนี่ยขายสินค้าได้ง่ายๆครับ ผมก็จะบอกวิธีแบบนี้ครับ การที่จะทำให้คนแปลกหน้าเนี่ยมารู้จักกับเรา ก็หมายความว่าทำให้เขาเนี่ยชอบในสิ่งที่เราทำก่อนนะครับ ทำให้เขาติดตามผลงานที่เราทำก่อนนะครับ แล้วก็สุดท้ายทำให้เขาเนี่ยเชื่อถือในสิ่งที่เราทำนะครับ นี่คือองค์ประกอบในการที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถขายสินค้าได้ จะทำอย่างไรล่ะครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยมีวิธีการแบบนี้ที่ผมแบ่งปันไป นั่นหมายความว่าวันนี้การที่เราทำธุรกิจในหมวดหมู่ในเรื่องของความงาม มันสามารถสอนได้เลยว่าโดยการที่เราไม่คาดหวังในสิ่งที่เราทำธุรกิจออกไป ก็หมายความว่าเราเองเนี่ยอยู่ในธุรกิจนี้นะครับ เช่นความสวยความงาม เราก็สอนวิธีการในส่วนการทำวิดีโอออกไปเป็นเนื้อหา โดยการที่ไม่มีข้อเสนอในการสปอนเซอร์คน หรือการที่เราไม่ต้องเป็นตัว เอ่อ ไม่ต้องเปิดเผยในเรื่องของการสมัครเป็นตัวแทนนั่นเอง นะครับ สามารถทำในส่วนของการทำ แม้แต่ว่าการทำธุรกิจในส่วนของความสวยความงามนะครับ การทำธุรกิจความสวยความงาม แล้วก็สอนเกี่ยวกับการการทำในส่วนของความสวยความงาม ก็บอกไปว่ามันมีหนังสือมากมายครับที่เราสามารถเขียนมาเป็นแบบแบบย่อยเป็นบทความได้ เช่นในส่วนของการกินอาหารลดความอ้วนนะครับ หรือ ต่างๆนานาที่เป็นเป็นหนังสือนั่นแหละครับคือเราสอนก่อนแล้วค่อยขายไม่ใช่ว่าเราเอาแค่รูปรีวิวสินค้าแล้วมาโพสสินค้ามันไม่ใช่ครับแบบนั้นมันไม่ใช่ในส่วนของการ ทำในสิ่งที่เราจะสามารถขายสินค้าได้ค่อนข้างที่จะมาก ก็คือหมายความว่าเราเองเนี่ยต้อง อ่านวิธีการในส่วนของการทำเช่นการแบ่งปันในส่วนของการทำ การทำในส่วนของเทคนิคในส่วนของการทำออกกำลังกายสอนแบบวิดีโอหรือนะครับทำช่องทางช่องทางที่สามารถแบบทำแบบฟรีเช่นอ่า YouTube นะครับ Facebook Fanpage นะครับหรือว่าเขียนบอกบทความขึ้นมานะครับโดยการที่ไม่มีข้อแม้ในเรื่องของการขายสินค้าหรือการ ที่เป็นในส่วนของการรับสมัครเป็นตัวแทนนั่นเองนะครับนี่แหละครับคือบนโลกใบนี้นะครับมันจะมีในส่วนของกฎการขายอยู่ก็หมายหมายความว่าวันนี้จะสร้างคนแปลกหน้า คนหนึ่งหรือสร้างคนแปลกหน้าเป็นคนคนที่เป็นร้อยหรือการสร้างที่ผู้เป็นผู้ติดตามขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็หมายความว่าเราต้องสอนให้เขารู้จักเราก่อนชอบในสิ่งที่เราทำก็คือผลงานของเรา ผลงานของเรานี่ในส่วนของการที่เราแบ่งปันไปสอนไปนั่นเองนะครับแล้วเขาจะรู้จักเราแล้วเขาจะชอบในส่วนของสิ่งที่เราทำแล้วก็ยอมติดตามนะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยนะครับกลายเป็นคนที่เป็นผู้มีอิทธิพล ในอินเทอร์เน็ตได้นั่นหมายความว่าการที่ผมมาแบ่งปันตรงนี้นะครับผมก็สามารถที่จะสอนในแนวทางที่เราเจอปัญหาแล้วมาดูวิดีโอของผมได้นะครับผมก็สามารถแก้ไขปัญหาผู้คนมากมายที่เขามาดูวิดีโอของผมได้เช่นเดียวกันนี่แหละครับที่จะสามารถเปลี่ยนจากลูกค้าธรรมดาธรรมดาที่เป็นคนแปลกหน้ากับเรากลายมาเป็นคนที่เข้าร่วมธุรกิจก็สามารถสปอนเซอร์เข้าร่วมธุรกิจกับเราได้แบบสม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าวันนี้คุณเอาแต่ขายอย่างเดียวคุณไม่สามารถที่จะขายสินค้าในบนโลกใบนี้เลยได้หรอกไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่ถูกหรือว่าสินค้าที่แพงที่สุดในโลกนะครับผมเชื่อทั้งเชื่อครับถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ประสบปัญหาในเรื่องของการขายสินค้าอยู่มีแต่โพสสินค้าโพสสินค้าโพสสินค้าอย่างเดียวมันไม่สามารถที่จะขายสินค้าได้ครับเอาละครับวิดีโอนี้มันเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนมากเลยมากเลยนะครับที่ผมมาแบ่งปันนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในส่วนของการทำช่องนี้ช่อง YouTube ของผมโค้ชนะในส่วนของคุณCHAIY NAPHAT นะครับแล้วก็ผมเป็นที่ปรึกษาในส่วนของการทำธุรกิจเครือข่ายแล้วก็ธุรกิจออนไลน์นะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้ามีคำถามอะไรคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้นะครับเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปครับ
It's caught in the crossfire. It's caught in the